คุณแม่คุณแม่หนูเกิดมาจากไหนครับ
How you like that? You gon' like that? Da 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 da.
หนูก็เกิดจากการรวมตัวของอสุจิของพ่อและไข่ของแม่ไงคะ ไข่จะถูกสร้างจากรังไข่ในร่างกายของแม่ มีลักษณะรูปร่างกลม คล้ายไข่ตุ๋นเลยค่ะ ร่างกายของพ่อมีอัณฑะ ซึ่งทำหน้าที่ผลิตอสุจิ อสุจิมีรูปร่างเหมือนกุ้ง หัวแหลม ตัวยาว เมื่อพ่อและแม่รักกันมาก พวกเขาจะแต่งงานกัน และพวกเขาแสดงความรักต่อกันด้วยการมีเพศสัมพันธ์ โดยพ่อจะปล่อยอสุจิจำนวนมากผ่านอวัยวะเพศชาย ส่งเข้าไปในอวัยวะเพศหญิง และผ่านช่องคลอดของแม่ อสุจิตัวที่แข็งแรงที่สุดจะวิ่งแซงทุกตัว เข้าไปปฏิสนธิกับไข่ และฝังตัวในมดลูกของแม่ จนกระทั่งเกิดเป็นทารก ทารกในครรภ์จะค่อยๆเจริญเติบโตในครรภ์ของแม่ และจะมีพัฒนาการที่เห็นได้ชัดขึ้นในช่วง สาม เดือน หก เดือน แปด เดือน และ เก้า เดือน แม่ควรไปพบคุณหมออยู่เป็นประจำ เพื่อตรวจเช็คสุขภาพร่างกายของแม่และทารกในครรภ์ของแม่ พ่อและแม่จะเฝ้านับวันเวลารอให้ครบ เก้า เดือน เพื่อให้ทารกที่น่ารักในท้องของแม่คลอดออกมา เมื่อครบกำหนดคลอด พ่อต้องพาแม่ไปโรงพยาบาล เพื่อให้คุณหมอช่วยทำคลอดให้ทารกออกมาลืมตาดูโลก จะทำให้พ่อและแม่ได้พบทารกที่น่ารักที่เฝ้ารอมานาน เก้า เดือน และนั่นเองเป็นครั้งแรกที่พ่อและแม่ได้พบหน้าลูกของเขา ขอขอบคุณข้อมูลจากแบบเรียนเพศศึกษาของอนุบาล ประเทศไต้หวัน และแบบเรียน Elearning เพศวิถีศึกษากระทรวงศึกษาธิการ
ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไป ลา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 ฉันจะพาเธอไป ช่วยดู